สวัสดีครับ คือ ดีใจจริงๆนะครับสำหรับพวกเราที่มาดู เกมนี้นะครับ แต่ก็อยากจะให้เขาเรียกอะไรอะไปทำการบ้านไปลองดูมาก่อนเพื่อให้เราเข้าถึงเข้าใจอะไรบางอย่าง แต่ถ้าจะให้ผมสรุปตอนนี้ชีวิตของผมเนี่ยง่ายๆนะครับ ที่ผมบอกไปว่ามันมี3จุดที่มันจะเป็นเหมือนจุดตรวจสอบแล้วก็จุดเกาะที่ทำให้ดียิ่งขึ้นก็คือตอนนี้เนี่ยพลังเราดีไหมจิตใจเราดีไหมพลังขับเคลื่อนเราดีไหม เป้าหมายของเราคือสิ่งที่เราจะไปทำตอนนี้เนี่ยมันดีหรือเปล่าแล้วก็เราควบคุมและบริหารจัดการตัวเราเองกับงานตรงนั้นเนี่ย ได้ดีไหมก็แค่ทำให้มันดีดีจากจุดเล็กๆคือผมทำวิดีโอไปเพื่อที่จะร่วมแบบนั้นนี่คือสูงสุดเลยนะร่วมแบบนั้นกับใครสักคนเราจะก้าวไปด้วยกันแบบให้ดียิ่งขึ้นทีละนิดทีละนิดซึ่งในส่วนที่ว่าดีที่สุดนี้เนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะที่ว่าก็คือ มันเป็นชุมชนโครงข่ายโดยเริ่มจากชุมชนก่อน ผมไม่ได้บอกว่าคนที่ อยากบรรลุธรรมจะอยู่ร่วมกับคนที่อยากมีความสุขทางโลกไปด้วยนี่ไม่ได้นะครับคือเราจะแบ่งเป็นชั้นเป็นเขตเป็นโซน ของคนที่เข้าใจกันแปลว่าอะไรครับแปลว่าคนที่อยากจะร้องเพลง อยากจะมีความสุขสนุกสนานก็อยู่ในโซนหนึ่งส่วนคนที่อยาก ปฏิบัติสมาธิ ให้บรรลุธรรมขัดเกลาจิตใจตนเองก็จะอยู่ในโซนหนึ่ง คือเราสามารถอยู่ด้วยกันได้คืออะไรที่เจอกันได้ดีเราก็เจอกันนี่คือในชุมชนที่ผมจะสร้างขึ้นมาจริงๆนะ ผมจะทำมาจริงๆแล้วก็แบบ หัวใจสำคัญของมันก็คือค่อยๆดีขึ้น ดีขึ้นทีละนิดแล้วไม่เสียคืออะไรที่มันเสียเราก็จะไม่รักษามันไว้คือ ค่อยๆลดเสียไปแล้วก็ไม่ให้มันเพิ่มอ่ะคือ มันมีอยู่อ่ะพี่เข้าใจไหมแล้วก็ให้มันลดลงเรื่อยๆส่วนดีก็ดีขึ้นเรื่อยๆแต่นี่คือสิ่งที่อยู่ในฝันของผมซึ่งตอนนี้มันยังไม่เกิดขึ้นไง ก็คือผมแค่ตัวคนเดียวแต่ถ้าผมอยู่ในสังคมเนี่ยสังคมก็ดีครับสังคมไทยเนี่ยดีมากมีข้อดีและมีข้อเสีย แต่ผมเองก็จะยินดีที่ผมออกทำวิดีโอนี้ทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อเขาเรียกอะไร มันเรียกว่าโปรโมตตัวเอง ขายสิ่งที่ตัวเองมีอยู่นะครับมันเหมือนกับเสนอขายพูดง่ายๆแล้วกันนะครับก็ ถ้าใครที่จะมาจ้างผมคือทุกวันนี้ผมก็มีงานทำก็แสดงว่ามีคนมาจ้างผมไหมครับ แต่มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งซึ่งผมอยากจะขอพวกเราทุกคนก็คือบางครั้งเนี่ยผมอาจจะเป็นคนที่แบบแย่มากๆอย่างเช่นผมเห็นคนที่คดโกงเนี่ย ผมก็อาจจะไม่ไปว่าเขาไม่ไปแจ้งตำรวจ คือผมจะไม่ ไปวิจารณ์ ไม่ไปทำร้ายคนที่ทำผิดทำไม่ดีซึ่งบางครั้งเนี่ย เราอาจจะต้องทำงานร่วมกับเขาเราอาจจะต้องมีส่วนร่วม กับเรื่องที่ไม่ดีเหล่านั้นด้วย ที่ผมพูดอย่างนี้เพื่ออะไรรู้ไหมครับเพื่อออกตัวว่าถ้าเกิดว่าจับได้ในอนาคตนะครับ ก็อยากจะให้พิจารณาที่จะละเว้นโทษหรือลดโทษให้ผมด้วยนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยผมเสนอเครื่องมือไว้แล้ว มันเหมือนกับ อันนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่า มันเหมือนกับถ้าไม่มีใครบังคับให้เรียนเด็กก็จะไม่เรียน หนังสืออันนี้ก็เหมือนกันถ้าไม่มีใครบังคับให้ดูเขาคนก็จะไม่ดูแต่ผมก็ไม่บังคับเพราะถือว่าเราเกิดมาแค่ผ่านโลกแต่ผมจะขอออกตัวไว้ก่อนว่าผมเป็นขอสิทธิพิเศษ นะครับแต่ถ้าในอนาคตผมมีเงินนะครับ ผมก็จะซื้อที่ดินล้อมรั้วก็จะปลีกตัวออกมาจากสังคม คือผมไม่วิจารณ์คนน่ะ แต่ถ้าเกิดผมว่าคิดว่ามันไม่ดีผมก็แค่ไม่เข้าไปยุ่งปลีกตัวขอล้อมรั้วแต่ห้ามเด็ดขาดนะห้ามเข้ามาในรั้วผมอะไรประมาณนั้นน่ะ ไม่ใช่บอกว่าคนที่อยู่ในรั้วเนี่ยจะต้องเป็นคนแบบเดียวกันนะครับคือจะมีเป็นชั้นๆโดยการจะช่วยญาติเนี่ยก็จะช่วย เป็นชั้นๆมันเหมือนกับถ้าสมมติว่ามีน้องที่เขาติดเกมมากๆหรือคนที่แบบมีปัญหาชีวิตมากๆแต่เขาอยากกลับตัวกลับใจเราก็จะมีชั้นหนึ่งไว้รองรับเพื่อให้เขามาเรียนรู้มีกิจกรรมการงานดีๆเนี่ย เติมเต็มให้นี่คือถึงตรงนี้ก็อยากจะให้มองว่า คือตัวผมชัดเจนแล้วเป็นแบบสบายๆที่จะดีขึ้น วิดีโอต่อไปก็อาจจะมาอัดนะครับในเกมย่อยต่างๆเนี่ย ก็จะอัดไปให้มันมีคุณภาพนิดหน่อยหรืออาจจะแบบอัดแบบสบายๆก็ได้แต่อาจจะอัดแค่ครั้งละวิดีโออาจจะเป็นอาทิตย์ละวิดีโอก็เสริมย่อยเข้าไปในแต่ละจุดที่จะต้องเสริมนะครับซึ่งตรงนี้นะครับเกมที่7เนี่ย มันคือการจงใจพัฒนาใจให้ดีขึ้นโดยการเลียนแบบ พระจะมีพระกลุ่มหนึ่งครับ ที่ท่านไม่ต้องแบบไปนั่งเคร่งเครียดบำเพ็ญภาวนามากแต่ท่านแค่ไม่ทำชั่ว แล้วก็ ทำดีจากจุดเล็กๆโดยเริ่มจากใจก่อนเนี่ย ให้งอกงามคืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเยอะไปที่มัน มากไปท่านก็ไม่เอาอ่ะท่านก็แบบว่า คือไม่ไปทำชั่วเลย ซึ่งผมก็จะสรุปมาง่ายๆก็คือเราต้องรู้ตัว สติเป็นใหญ่คือรู้ตัวเป็นหลักคือจิตเป็นใหญ่แล้วแต่สิ่งที่อยู่เหนือจิตเป็นใหญ่ก็คือสติเป็นใหญ่ใหญ่มากๆคนที่ให้สติเป็นใหญ่มากๆก็จะเรียนรู้ฝึกการทำให้ใจมีคุณภาพได้ง่ายอันที่หนึ่งก็คือใจไม่เสียคือตั้งป้อมไว้ก่อนเลยว่าใจไม่เสีย แต่ถ้ามันจะเสียเนี่ยก็คือไม่เสียถึงใจเสียไม่ถึงใจมันเหมือนกับ เป็นคนที่แบบมีจิตใจดีแล้วเราทำให้จิตใจดีละนิวรณ์อะไรทำตามขั้นมาหมดแล้วนะทุกอย่างนะจะเป็น 4.7 ขั้นจะเป็นศีลสมาธิภาวนาจะเป็นปริยัติปฏิบัติปฏิเวทเนี่ย สมมูลแบบมาแล้ว พอประมาณแล้วนะครับทำอยู่ตลอดอะแหละ ใจก็ไม่เสียละตั้งป้อมใจไม่เสียเรียบร้อยแล้ว เสียไม่ถึงใจคืออะไรแต่ถ้าเราเกิดไปอยู่ในสถานการณ์ที่มีคนมาด่าเรา อยู่ในสถานการณ์ที่มันร้อนรุ่มวุ่นวายอากาศมันร้อนนะพูดง่ายๆก็คือเราไม่ปล่อยให้ความร้อนเนี่ย มีอิทธิพลต่อใจเราคือความร้อนข้างนอกไม่ทำให้ใจเราเสียใช่ไหมครับก็คือร้อนสักแต่ว่าร้อนเห็นสักแต่ว่าเห็นเราเห็นสาวที่สวยไม่ใช่อยู่ดีเอ้ยเห็นแล้วคิดไปให้เกิดเป็นการกระตุ้นอารมณ์ทางเพศไม่ใช่ก็คือเห็นสวยก็คือสวยสิแต่มันไม่ถึงใจเราเราก็เห็นสักแต่ว่าสวยไงแต่ไม่ได้ถึงใจเราไม่ได้ทำให้เรามีความเร่าร้อนทางเพศไม่ให้เกิดอารมณ์ ทางเพศขึ้นมานะครับคือมันไม่ถึงใจเราอะ คือมันเหมือนกับเราอยู่ในอากาศหนาวเราก็หนาวรู้ร่างกายมันจะสั่นแต่มันไม่ถึงใจเราที่ทำให้ใจเราเสียอะไรประมาณนั้นนะครับ มันต้องไปฝึกดูถึงจะรู้อันนี้ไม่ได้ทำเพื่อให้ท้าทายนะครับแต่มันเป็นเคล็ดวิธีนะครับอันที่3ก็คือระวังเหตุเสีย ก็คือระวังเหตุที่มันจะเสียอย่างเช่นอย่างผมเนี่ย ผมเป็นคนที่บ้ากินนะพูดง่ายๆก็จะ ระมัดระวังไม่ให้เราเนี่ย ไปกินจนทำให้ตัวเองเนี่ยอ้วนเกินไปจนทำให้เสียสุขภาพ ระวังเหตุต้องเป็นตอนนี้ปัจจุบันนี้คือทั้งหมดเนี่ยสติเป็นใหญ่ก็คือสติของตอนนี้ เราของผมจะปฏิบัติได้ด้วยการมาฟังวิดีโอนี้บ่อยๆ นะครับ หรือเราเป็นคนที่บ้าคิดมาก เราก็เปลี่ยนใจว่าไว้วางใจสังคมไทยมาเป็นเวลานานแล้วไว้วางใจผู้ใหญ่ที่จะรู้ว่าเอ้ยอย่างผมนี่ตกใจนะถ้าเกิดว่า เราไปเจออย่างเช่นเราไปเจอคนเขาทำร้ายกันนะแล้วเราไม่ได้ไปช่วย แล้ว กล้องมันจับวิดีโอจับไว้อะแล้ว ตำรวจท่านบอกว่าเอ้ยคุณดามทำไมคุณไม่ไปช่วยเขาอะ คุณไม่ใช่พลเมืองดีโดนขึ้นศาลผมก็จะบอกว่าพี่ๆน้องๆครับ คนเราสำคัญที่สุดใจเป็นใหญ่ครับถ้าเราสร้างเครื่องมือพัฒนาคนที่ได้ผลขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ปัญหาต่างๆแก้ได้หมดผมขออนุญาตรักษาตัวไว้ไม่ต้องไปเสี่ยงกับโจร เอาตัวไปไม่ต้องไปเสี่ยงกับคนที่เขาคดโกงไปขวางเขาเขาก็ด่าเราอะไรมันเขาก็ คือเขาไม่ได้บอกว่า เขาไม่ได้ไปบอกนะว่าเราไปขวางเขาทำให้เขาไม่พอใจแต่เขาจะหาเหตุอื่นมาทำร้ายเราอย่างคนโกงอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ผมขอตัวว่าเอ้ยผมขอ อะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่ยุ่งได้ ก็ไม่ยุ่งแต่ถ้ามันจำเป็นต้องยุ่งด้วยเหตุผล บางอย่างที่เราต้อง ยังมีอาชีพการงานอยู่อะไรประมาณนี้ก็ขอให้ ผู้ใหญ่อะเห็นใจด้วยในอนาคตถ้าเกิดมันเกิดคือเรามองกรณีไปที่กรณีที่มันเลวร้ายมากๆแต่จริงๆแล้วมันไม่เคยเกิดขึ้นนะครับแต่ผมเป็นคน ขี้กังวลอะ ขี้กังวลนะครับก็จะเป็นข้อที่4ครับไอ้ระวังเหตุแล้วนะก็คือเนี่ยผมระวังเหตุ ก็มาทำวิดีโอไว้มันเหมือนกับผมจะไม่ใช่แบบว่านะวัวหายแล้วล้อมคอกแต่ผมจะล้อมไว้ก่อน ก่อนที่มันจะหายจะป้องกันให้ดีก่อนก่อเหตุดีมั่นคงครับก็อย่างที่ผมทำไว้นี่แหละครับก็คือมาทำเป็นวิดีโอไว้เลยมาขอญาตไว้เลยว่าเรามีช่องทางที่มันจะดีได้ผมก็มาทำไว้เลยพี่มันน่าอายนะมีผมกดส่งไปไม่มีใครดูบางคนก็มาบอกว่า อะไรมันไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องทั้งที่ผมก็บอกไปแล้วว่าให้มาฟังซ้ำมาจดแล้วไปคิดต่อของดีในตัวเราอะไรประมาณนั้นก็ ไม่เชื่อแต่ผมก็ต้องทำเพราะว่ามันคือถ้ามีใครมาทำแล้วมันเหมือนกับ คนเรียนหมอนะเขาบอกว่าโอ้เรียนหมอนี่หนักมากเพราะว่ามันจะต้อง นำความรู้จากทั้งหมดเนี่ยมาสอบรวมกันอีกทีนึง เพื่อรับประกันว่าเราไม่ลืมความรู้นั้นโอ้ถ้าผมเรียนหมอผมก็อาจจะเรียนไม่จบก็ได้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าถ้าเอาความรู้เก่าๆมาสอบหมดเนี่ยผมอาจจะจำไม่ได้ก็ได้นะครับก็เข้าใจว่าพวกเราฟังแล้วไม่เข้าใจ แต่ผมก็ยืนยันว่าถ้า ไปฟังซ้ำไปนึกไปจดแล้วนำสิ่งที่นึกที่จดอะตกผลึกไปแล้วไปใช้คนที่ฝึกอย่างนี้บ่อยๆเนี่ย ก็จะได้รับประโยชน์นะครับถามว่าก่อเหตุดีมั่นคงก็คืออะไรก็คือที่ผมบอกไปอะตั้งแต่แรกว่า ผมรู้แล้วจุดตรวจสอบมี3อัน ผมพร้อมที่ทำแบบเต็มที่ เมื่อมีทรัพยากรในการทำเมื่อมีพวกพ้องผมพร้อมที่ทำแบบยืดหยุ่นโดยขอว่า ผมจะไม่ไปแบบ ไปเป็นพลเมืองดีในบางครั้งที่แบบไปขัดขวางคนทำไม่ดีอ่ะเพราะบางครั้งเราก็ คือผมจะถนอมชีวิตไว้อ่ะพูดง่ายๆแล้วกันนะครับ เพื่อมีโอกาสที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆอ่ะ ที่มันดีจริงๆจะเป็นเหตุให้เกิดแบบอย่างดีๆเกิดเครื่องมือดีๆไปช่วยญาติสร้างการพัฒนาที่ยั่งยืนขึ้นมาในแผ่นดินไทยและแผ่นดินโลกจริงๆซึ่งจุดที่5ที่ทำให้ใจดีเกิดขึ้นได้ง่ายแล้วกันนะครับก็คือการที่เราฉลาดร่วม แล้วก็จงใจทำให้มันดีได้ง่าย สร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมที่ทำให้ จิตใจและสิ่งต่างๆเนี่ย ดีขึ้นได้ง่าย นี่คือสรุปของเกมที่ 7 ทั้งหมดนะครับ คือการที่จะทำให้ใจดียิ่งขึ้นเนี่ยมันง่ายอย่างนี้แล้วก็เอาสิ่งต่างๆมาเสริมได้ด้วยนะครับก็คือตอนนี้ผมก็จะเป็นคนที่เป็นตัวตนเล็กๆคือ ทุกวันนี้เนี่ยไม่ทะเลาะ หาเหตุในการทะเลาะน้อยมากมันเหมือนกับบางครั้งเราก็ผมก็โดนว่าโง่นะว่าบ้านะอย่างเช่นถ้าเขามาอะไรเนี่ยมันเหมือนกับคนบางคนนะพี่ คือเราไปช่วยเขาแล้ว แต่พอสุดท้ายแล้วเนี่ย นอกจากเขาไม่เห็นคุณค่าแล้วเนี่ยเขายังมาทำร้ายเราอีกด้วยข้อมูลที่มันไม่จริง แต่ผมก็จะไม่แย้ง พี่เข้าใจไหมเพราะยิ่งไปแย้งเขาก็ยิ่งเสียหน้าเขาก็ยิ่งไปหาเหตุ มาทำร้ายเรามากกว่าเดิมอีกก็สู้เป็นคนโง่ไปซะแล้วก็มาอวดเก่งเก็บไว้ในวิดีโออะไรประมาณนั้นนะครับก็ ทำได้แค่นั้นจริงๆนะครับ สำหรับบางอย่างนะคือโอ้โห เอาผมยกตัวอย่างแล้วกัน มีคนประมาณว่า บอกว่า มีคนเขามีหลักฐานว่าจะจับผิดเอาผิดคุณเราก็ไปกล่อมว่าเฮ้ยยอมเขาไปเถอะ เขาแค่คำขอโทษเองเขามีหลักฐานเต็มๆแล้วเนี่ยยอมเขาไปเถอะ วันนั้นยอม แต่วันหลังมาบอกมาว่าไอ้คนนั้นมันไม่ดีอีกแล้วคุณจะไปด่าเขาทำไมหลักฐานนั้นมันอยู่ในมือเขาเต็มๆเขาจะเล่นงานคุณเมื่อไหร่ก็ได้แล้วผมก็ไปกล่อมทั้งสองฝ่ายแล้วนะแต่อีกฝ่ายหนึ่งที่ยอมตั้งแต่ทีแรกเนี่ย ก็ยัง มาพูดเพื่อให้ผมเนี่ยไปรังเกียจอีกฝ่ายอีกผมก็ไม่รู้จะช่วยเขายังไงเพราะว่าหนึ่งเขาไม่สำนึกว่าตัวเองเคยทำผิดมาแบบ มากขนาดไหนแล้ววันนั้นก็ ยอม อะไรประมาณนั้นนะครับแต่ถามว่าครั้นจะไปชี้ให้เขาเห็นถูกเห็นผิดคือถ้าเขาเห็นถูกเห็นผิดเขาคงไม่ไปทำผิดอะไรขนาดนั้นตั้งแต่แรก ก็ถึงบอกว่าต้องซื้อที่ดินล้อมรั้วและคัดคนเข้าจริงๆก็แต่จริงๆก็ใจดีก็คือ มันดีตอนนี้แหละนะครับบางครั้งเนี่ยมันเป็นแค่วิบากกรรม ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ววันหนึ่งมันก็จะผ่านไป นะครับแต่ไม่ได้บอกว่าจะไม่ทำเมื่อมีโอกาสนะครับเมื่อมีโอกาสดีๆแล้วเนี่ยก็จะทำนะครับแล้วทุกวันนี้ก็ทำอยู่ตลอดก็ถึงได้มาอัดวิดีโอนี้ครับอยากให้ผมมีที่ดินนะผมจะเริ่มพัฒนาการเกษตรดีๆ จะเริ่มมาร่วมสร้างสรรค์ให้เป็นพื้นที่พลังดีจริงๆครับพี่ครับอยากมีจริงที่ดินสักผืนนึงเนี่ยนะครับ แล้วก็มีเวลาไปได้ไปทำเนี่ยอยากมีจริงคนที่จะ มาสอนผมมาบอกว่าไอ้ที่ไปตกผลึกดีๆมาเป็นยังไงบ้าง ขอบพระคุณครับ